บรรยากาศเอางัวออกไปปล่อยแปลงค่ะพี่น้อง เพิ่นละย่างเงบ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 เลย ได้ออกมาถ้าสวยแน่เพิ่นก็จะย่างเร็วแน่ แต่ว่าถ้ายามมื้อเช้านั่นดึงปานใดก็บ่มาแล้วล่ะค่ะพี่น้อง แน่แน่ทางเขาอยู่ทางใดเบิ่งลูกเบิ่ง ทางเขาทางใด หมู่บ่ทันได้ออกมาค่ะพี่น้อง งัวอ้าย หกเจ็ดโตกับตู้ออกใหม่เนาะกับตู้น้อย เราก็จะมาปล่อยในส่วนของสวนปาล์ม แล้วก็เพิ่นก็จะกินขึ้นไปฮอด สวนบกม่วง ไปลูกไปไป แหม เข้าไปแล้วค่ะพี่น้องตรงนี้ก็คือเขาใส่ ลวดเนาะ ล่อหมู ใส่ลวดอ้อมล่อเพิ่นซื่อๆนะคะพี่น้องเพิ่นก็จะบ่ออก นอกลวดดอกค่ะเพิ่นก็จะกินของเพิ่นวนเวียนอยู่ หาหมูก่อนนะคะ ปกติแล้วงัวนี่ถ้าเป็น หญ้าธรรมชาติที่ในสวนปาล์มที่มีน้ำเชื้อแฉะเพิ่นก็จะบ่ค่อยกินแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นก็จะไปกินทางโน้นพุ่นล่ะค่ะ กินทางโน้นแน่ ถ้าเพิ่นฮ้อนเพิ่นก็จะลงมา ไต่ห่มนะคะไต่ห่ม สวนปาล์มเนาะพี่น้องเนาะกินเล็มน้ำไต่ห่มเพราะว่าเพิ่นกะ ฮ้อนคือกันนะคะพี่น้องเนี่ย น้ำมันแซ่เพิ่นก็จะกินด้านบนที่มันเป็นโน่นนะคะพี่น้อง เขาก็จะปล่อยไว้เดี๋ยวจักหน่อยอ้ายก็จะเอา งัวเพิ่นออกมาคือกันนะคะ เดี๋ยวเราไปตามเบิ่งเนาะว่าเพิ่นล้อมหอใสนะคะพี่น้อง เนี่ยเพิ่นก็จะกินตามโน่นแบบนี้นะคะพี่น้องเห็นบ่ นี่มันยังแฉะๆอยู่ แต่ว่าตรงจุดที่เฮาปลูกบกม่วงก็คือมัน น้ำมันจะบ่แฉะแบบเนี้ย นี่ เพิ่นก็จะเล็มของเพิ่นทงโน่นนี่แหละค่ะพี่น้องโน่นป่าบกม่วงนี่แหละ เหลือต้นปาล์มอยู่ประมาณ30กว่าต้นนะคะพี่น้องที่เขาปลูกบริเวณพุ่น เขาก็จะมาปลูกสลับกับในส่วนของต้นบกม่วงนี่นะคะ หน้าแล้งเขาก็จังเสีย เอาบกม่วงออก เนี่ยก็พอได้เล็มทั้งโน่นนี่นะคะ ถ้าช่วงนี้ดินมันยังเฉอะแฉะอยู่คือเพิ่นก็จะขึ้นมากินตรงโน่นนี่นะคะ โน่นป่าบกม่วง พอไปหอดจุดเส้นลวดที่เฮาขึงไว้เพิ่นก็จะถอยกลับของเพิ่นเองนะคะ ปฏิกิริยาเพิ่น ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะยามมื้อเช้าเฮา เอางัวมาปล่อย นี่หญ้าก็พอมีได้เล็มอยู่ค่ะพี่น้องในสวน ของสวนบักม่วงนี่คือมันบ่เชอะแฉะแฮง มักไปหยอเขาแท้ๆเมษานี่ก็ได้ กินอยู่นี่ละลูกกินอยู่นี่ทาหมู เฮาผูกเชือกไว้นี่คือบ่ได้ผูกกับต้นไม้บ่ได้ผูกกับตอนะคะพี่น้องก็คือให้เพิ่น เป็นอิสระแต่ว่าก็จะลดการที่กระโดดโลดเต้นของเพิ่นนะคะถ้าเพิ่นมีเชือกเพิ่นก็จะบ่กล้า กระโดดอันนี้แห้งนะคะพี่น้อง เนี่ยพอเพิ่นไปหอดลวดแล้วเพิ่นก็จะถอยของเพิ่นเองนะคะเรื่องปฏิกิริยาของเพิ่น เฮาบ่ได้ปล่อยกระแสไฟนะคะ กินลูกกิน มาแต่เอาออกมานี่กับแมงค่ะพี่น้อง ตัวเหลือบตัวไล่ ตัวเหลือบ มันก็จะหงุดหงิดของมันแน่ นั่นบ่แม่น ถือเขาหีดอีกแล้วบ่หรือว่า บ่นึกว่ามันถือ อ๋อน้ำเมือกเพิ่นค่ะพี่น้อง น้ำเมือกเพิ่น ถ้างัวท้องแก่นี่ก็จะมีน้ำเมือกออกมา เดือนละเทื่ออาทิตย์ละเทื่อนะคะพี่น้องจนพุ่นละค่ะพี่น้องจนขอดพุ่นละค่ะ แต่ว่าน้ำเมือกเพิ่นก็คือสีขุ่นๆสีชาเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย แมงก็หลาย กินถาหมูค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เราเอางัวออกมาปล่อยแปลงเนาะ คือจังที่ให้เห็นเมื่อกี้เนี่ยคือสวนปาล์มเนี่ยคือน้ำมันแซ่เพิ่นก็จะบ่ค่อยกินเพิ่นก็เล็มพอไปปลายมันนะคะ แต่ว่าถ้าโน่นแบบนี้คือเพิ่นสามารถที่จะเล็มได้หมดมือถ้าแม่นว่าแดดมันบ่ร้อนนะคะพี่น้องเนี่ยเพิ่นก็จะเล็มของเพิ่นอยู่ประมาณนี้ นะคะ ง่ายบ่คะพี่น้องวิธีการเลี้ยงงัวของเฮาเฮาก็จะปล่อยแปลงแบบนี้ไว้ หมดมื้อนะคะถ้าฝนบ่ตกเนาะ ปล่อยแบบนี้ไว้ ถ้าหมู่เพิ่นมาเพิ่นก็สิกินของเพิ่นวนเวียนอยู่กับสวนปาล์มกับสวนมะม่วงที่เฮาได้ ขึง ลวดที่ล้อปล่อยกระแสไฟนั่นล่ะค่ะยามมื้อแลงเราก็จะไป ตัดหญ้าเกี่ยวหญ้านะคะพี่น้อง ถ้าเรามีในส่วนของ เปลือกกล้วยให้เพิ่นเราก็เสริมด้วยเปลือกกล้วยหรือว่าผสมกับแหนแดงหรือว่าต้นกล้วยสับนะคะพี่น้อง แต่ก็หญ้านี่เป็นหลักอยู่แล้วนะคะพี่น้องถ้าแม่นว่าเราออกมาปล่อยแปลงแบบนี้ก็คือเราจะ ให้หญ้าเพิ่นยามมื้อแลงเนาะ ก็เป็นวิธีการจัดการเฮ็ดจั่งใดให้เจ้าของ สบายนะคะพี่น้องโดยการที่เรามีแปลงหญ้าแล้วก็ มีบริเวณที่ปล่อยแปลงนะคะพี่น้องเพียงแค่นี้ก็ ช่วยลดต้นทุนเราได้หลายเลยนะคะพี่น้องยิ่งช่วงที่ราคางัวตกต่ำเนาะพี่น้องเนาะ เราก็แทบจะบ่ได้มีค่าใช้จ่ายหยังนอกเหนือจากถ้าไปตัดหญ้าก็มีเติมน้ำมันค่าตัดหญ้าแค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง นอกเหนือจากนั้นก็คือการปล่อยแปลงแล้วก็ ตัดหญ้าไปเพิ่น แค่นี้ก็ คนเลี้ยงก็ถือว่าสบายแล้วค่ะพี่น้องบ่ได้ ช่วงระยะเวลากลางวันที่เราได้ไปปล่อยแปลงเราก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นน่ะค่ะบ่ได้มา นั่งคุม หรือว่ามาเฆี่ยนเพิ่นน่ะค่ะเพิ่นก็จะกินวนเวียนอยู่แต่บริเวณที่เรา ล้อมรั้วให้เพิ่นแค่นั้นน่ะค่ะ ง่ายบ่คะเลี้ยงวัวแนวนี้ สำหรับคนใดที่มีพื้นที่ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ งัวเราก็บ่ได้เครียดนำนะคะมีโอกาส ช่วง กลางวันที่ แดดออกเราก็ไปปล่อยแปลง ถ้ามื้อใดที่ฝนตกเราก็เอาไว้ในคอก เลี้ยงแบบยืนคอกขังคอกนะคะก็บ่ได้มีปัญหาหยังบ่ได้ลำบากหยังนักหนานะคะพี่น้องก็ คงประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เดี๋ยวเราจะไปทาแป้งให้เพิ่นเนาะ
ช่องตรีฮักเกษตรในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็
เบิ่งจาก โตเพิ่นแล้วเนี่ยน้องนับตังนะคะจะมี
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
โตเห็บอยู่ นำขาหนีบเพิ่นเนี่ยค่ะพี่น้อง